เรือพระวัดสวนโดดมาแล้วค่ะทุกคน วัดสวนโหนดนะคะ อยู่ตำบลตะแพนอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงค่ะ การตกแต่งเรือพระนะคะ แบบนี้จะเป็นการตกแต่งรถหรือล้อเลื่อนค่ะ ให้มีรูปร่างคล้ายเรือนะคะ เพื่อใช้ในการประดิษฐานของพระพุทธรูป ทุกคนเห็นส่วนที่อยู่กลางเรือพระไหมคะ เรียกว่าบุตรบกค่ะ หรือเรียกว่านมพระนั่นเอง เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของเรือพระนะคะ อย่างที่บอกว่าใช้สำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปนะคะ หลังคาบุตรบกเนี่ยมักจะทำเป็นรูปจตุรมุขค่ะ ตกแต่งด้วยหางหงส์ช่อฟ้าใบระกาและก็วัสดุอื่นๆ พุทธศาสนิกชนมาในธีมเสื้อเขียวค่ะ และอีกวัดหนึ่งค่ะ เป็นเรือพระของวัดขันประชาสรรค์ของพ่อท่านเอียดนะคะ วัดอยู่ที่ตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงค่ะ คุณย่าบอกว่าคุณย่าไปวัดนี้บ่อยมาก และอยากจะทำบุญมากๆเลยสาธุสาธุสาธุนะคะ อิ่มบุญกันไปเลย คุณย่าจันชอบทำบุญมากๆ มีโอกาสก็อยากจะทำบุญตลอดเลยค่ะ อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มกายอิ่มทุกอย่างเลยคุณย่าบอกว่า happy มากนี่นะคะตามตามธรรมเนียมเลย ให้คุณพ่อผูกข้อมือให้ มีโอกาสทำบุญแล้วทุกวัดก็จะให้ด้ายสีขาวนี้มานะคะ ถือเป็นด้ายมงคล มัดที่ข้อมือค่ะ เพื่ออวยพรให้ผู้ที่รับเนี่ยมีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยและเสริมสิริมงคลค่ะ